วิชาภาษาอังกฤษ ในส่วนที่เป็น conversation นะครับ ตั้งแต่ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงข้อที่ สี่สิบ ด้วยกัน เป็นข้อสอบตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งในปีนี้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่จะสอบช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นี้นะครับ Test Blueprint ของสทศก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในวิชาภาษาอังกฤษจากเดิมที่มี สี่สิบ ข้อ ปีนี้ปรับลดลงเหลือ สามสิบสอง ข้อนะครับ เราก็ลองไปดาวน์โหลด Test Blueprint ออกมานะครับ เพื่อเป็นการเตรียมตัวในการทดสอบ แต่คาดว่าข้อสอบก็คงจะไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมเท่าไหร่นะครับ ยังคงมี สี่ ตัวเลือกเหมือนเดิม สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูใน part ที่สองนะครับ ตั้งแต่ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สี่สิบ ซึ่งก็จะเน้นไปที่การสนทนา เราเริ่มที่ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นการสนทนาของสองคนด้วยกัน คำถามถามว่า why are you smiling? Smiling ก็คือยิ้ม ทำไมต้องยิ้มนะครับ อันนี้ก็คือยิ้ม อ่า smiling ทำไมเธอต้องยิ้มด้วย นั่นหมายความว่าถ้าการที่ยิ้มแสดงว่าเขาต้องดีใจกับอะไรสักอย่างนะครับ เขาเลยบอกว่า I got the highest score in English ก็คือเขาได้รับ เขาได้คะแนนสูงที่สุดเลยในวิชาภาษาอังกฤษ นั่นแสดงว่าถ้าได้รับคะแนนที่สูงที่สุดก็ต้องมีความสุข เราก็ต้องหาว่าข้อใดที่มีความสุข อย่างข้อ A you're not เธอไม่ใช่ ก็คงไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ ข้อสอง he he's not funny เขาเขาไม่ใช่คนตลกประมาณนี้ ข้อที่สาม she's going out เขาออกไปข้างนอก เพราะฉะนั้นข้อที่คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องที่สุดก็ต้องเป็น I am very happy นะครับ เอาง่ายๆเลยคือถาม you ยังไงตรงนี้ก็ต้องตอบเป็น I อยู่แล้ว ทำไมคุณต้องยิ้ม ยิ้มเพราะอะไรประมาณนี้ ก็เลยว่า I am very happy ก็คือมีความสุขนะครับ ที่ได้คะแนนภาษาอังกฤษคะแนน top เลย เพราะฉะนั้นก็ตอบ I am นะครับ ถาม you มาก็ต้องตอบ I ต่อด้วยข้อ ยี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบสอง ก็ยังคงเป็นสนทนาสองคนเหมือนเดิมระหว่างจอห์นกับชาลส์นะครับ จอห์นถามว่า what time is it? What time is it? อันนี้ก็คือเวลานะครับ คำถามบางทีอาจจะไม่ถาม what time is it อาจจะถาม what's the time ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือถามเวลาว่าเวลากี่โมง หรือ do you have a time ก็ได้ ก็คือถามถึงเวลากี่โมง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวเลือกที่มันเป็นการบอกเวลา อย่างข้อข้อที่หนึ่งนะครับ last night เมื่อคืนนี้ ถามว่าตอนนี้กี่โมง ตอบว่าเมื่อคืนนี้ก็ไม่เกี่ยวกัน It's a watch นี่คือนาฬิกา มันคือนาฬิกา ก็ไม่ใช่นะครับ eight minutes แปด นาที ไม่เกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือต้องเป็นข้อที่สี่ It's eight thirty ก็คือ แปดนาฬิกาสามสิบ นาที อันนี้จะสไตล์ของอเมริกันนะครับ ถ้าเป็นของอังกฤษก็จะเป็น it's half past eight ประมาณนี้ อันนี้ก็คือบอกตรงๆไปเลย บอกชั่วโมงแล้วก็บอกนาที ก็คือ eight thirty นะครับ ข้อที่ ยี่สิบสาม อ่ะถาม do you นะครับ ปกติแล้วก็ก็ควรที่จะตอบ yes no แบบนี้ เราก็ต้องดูลักษณะคำถามแบบนี้ do you like ถ้าชอบก็ตอบ yes ไม่ชอบก็เป็น no ไป คำถามในข้อนี้นะครับ ถามว่า do you like this song? Do you like this song? คุณชอบเพลงนี้ไหม คนหนึ่งต้องตอบว่าถ้าชอบก็ต้องให้เหตุผลว่าชอบเพราะอะไร หรือถ้าไม่ชอบก็ต้องบอกผลว่าเพราะอะไรนะครับ ข้อ หนึ่ง Yes, it's really long ชอบ เพลงนี้มันยาวจริงๆ ก็คงไม่ใช่นะครับ ก็คงไม่เกี่ยวกัน ข้อที่ สอง No, it's very loud ก็คือไม่ชอบมันดังเกินไป อันนี้ก็คือดัง เสียงมันดังเกินไป หรือข้อ สาม Yes, it's very polite. Polite ก็คือสุภาพ คำว่าสุภาพควรจะเกี่ยวข้องกับบุคคลมากกว่านะครับ และข้อสุดท้าย No, it's beautiful ไม่ได้ถามถึงลักษณะของบุคคล เพราะฉะนั้นข้อที่มีโอกาสเป็นไปได้ที่สุดก็ควรจะต้องเป็น no, it's very loud ก็คือไม่ชอบเพลงมันดังเกินไปนะครับ ทีนี้ต่อด้วยข้อที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบสี่ ถามว่า what is your favorite food? อันนี้ก็คือที่ชื่นชอบนะครับ หรือว่าที่โปรดปราน ถามถึงอาหารที่คุณชอบ ถามว่าชอบอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราจะตอบว่าเราชอบอะไร ก็ say I like ไปเลยนะครับ ถาม you ถามถึงของคุณ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่จะเป็นไปได้ก็ต้องเป็น I ไว้ก่อน เพราะฉะนั้นขอตัดข้อ สอง กับข้อ สี่ ทิ้งไปนะครับ เหลือข้อ หนึ่ง กับข้อ สาม แต่ถามสิ่งที่ชื่นชอบก็ต้องเป็น I like เพราะฉะนั้นข้อที่มี I like ก็คือข้อ หนึ่ง I like noodles ก็คือฉันชอบก๋วยเตี๋ยว แต่ข้อ สาม จะเป็น I can make lunch ก็คือทำอาหารกลางวันได้ แต่ไม่ได้ถาม ถามว่าอาหารที่ชื่นชอบก็ต้องเป็นข้อ หนึ่ง I like noodles ทีนี้ต่อข้อ ยี่สิบห้า นะครับ ข้อ ยี่สิบห้า ถามว่า what are you doing? ถ้า what are you doing ก็คือคุณกำลังทำอะไรอยู่ แต่ถ้าซึ่งมันไม่เท่ากับมันไม่ใช่ how are you doing นะครับ ถ้า how are you doing อันนี้จะมีค่าเท่ากับ how are you ถ้าเป็น how are you doing ก็คือมีค่าเท่ากับ how are you ก็คือสบายดีไหม แต่อันนี้ถามขึ้นต้นด้วย what what are you doing ก็คือคุณกำลังทำอะไร สังเกตว่าถาม you ถาม you ตอบเป็น I มีข้อเดียวที่ตอบ I ก็คือข้อที่ หนึ่ง I am studying กำลังเรียนหนังสืออยู่ ถาม you ต้องตอบ I นะครับ ส่วนข้อ สอง what are you doing? They're cooking ถ้าจะถาม ถ้าตอบเป็น they ตรงนี้ก็ควรจะเป็น what are they doing มากกว่า You are a teacher อันนี้เขาเป็นคุณครู การที่จะถามว่าเขาทำอาชีพอะไร ก็ต้องเปลี่ยนเป็นคำถามว่า what do you do?
ถ้า what do you do คืออาชีพอะไร เพราะฉะนั้นข้อ สาม ก็ไม่เกี่ยวข้อง ข้อ สี่ เหมือนกัน he's a policeman เขาเป็นตำรวจก็ต้องถามเช่นเดียวกันว่า what does he do เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อ หนึ่ง นะครับ อย่าลืมว่าถาม you ต้องตอบ I ต่อด้วยข้อที่ ยี่สิบหก ข้อ ยี่สิบหก จะเห็นว่าถามขึ้นต้นด้วย how many how many นี่คือถามหาจำนวน และถ้าใช้ many จะต้องตามด้วยนามที่อยู่ในรูปของพหูพจน์ นั่นคือกริยาเติมเอ่อคำนามเติม s ในที่นี้ถาม how many days are there in the week ถามถึงจำนวนวันนะครับ ไม่ใช่เวลา ถามถึงจำนวนวันในหนึ่งสัปดาห์ว่ามีทั้งหมดกี่วัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวเลือกตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์รวมกันแล้วได้ทั้งหมด เจ็ด วัน ข้อที่ถูกต้องก็คือ seven เพราะถามหาจำนวนวัน อย่าลืมนะครับว่าถ้า how many ถ้าถามด้วย how many มันจะต้องตามด้วยคำนามที่เติม s หรือไม่ก็เติม es ก็คือเป็นนามพหูพจน์นะครับ แต่ถ้าอีกอันนึง อันนี้ตัว y นะครับ ถ้าอันนี้เป็น how much how much ก็สามารถใช้ถามจำนวนได้เหมือนกัน แต่จะต้องเป็นนามที่นับไม่ได้ ก็คือต้องเป็น uncountable noun นะครับ อันนี้ ต่อข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ขึ้นต้นด้วยคำว่า let's แสดงว่าต้องเป็นการเชิญชวน ชักชวนไปที่ใดสักแห่งหนึ่ง Let's go camping this weekend เหมือนชวนไปตั้งแคมป์นะครับในช่วงหยุดสุดสัปดาห์นี้ ทีนี้เจคอบพูดอะไรไม่รู้ บอกว่า we can play around the campfire ก็คือสามารถเล่นรอบๆกองไฟได้ นั่นหมายความว่าเขาจะต้องเห็นด้วยที่จะไปร่วมนะครับ ถ้าข้อที่เห็นด้วยเราก็ต้องดูว่าข้อใด อย่างข้อที่ หนึ่ง no way ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ประมาณนี้ no time ไม่มีเวลา good idea ก็คือสุดยอดเจ๋งประมาณนี้ someday ก็คือสักวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเห็นดีเห็นงามด้วยก็ควรจะต้องเป็น good idea นะครับ เป็นความคิดที่ดีที่จะไปแคมปิ้งกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบ good idea เพราะเขาก็ยังบอกอีกว่าพวกเรา we can play around the campfire อันนี้ แสดงว่าความคิดที่ชวนกันไปก็จะต้องเป็นความคิดที่ดีเลยแหละ ต่อด้วยข้อ ยี่สิบแปด นะครับ ข้อ ยี่สิบแปด ระหว่าง teacher กับ student คุยกัน teacher บอกว่า don't forget to do your homework don't forget to do your homework ก็คืออย่าลืมทำ homework นะ อย่าลืมทำสิ่งนี้ อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะ ทีนี้ student ถามอะไรไม่รู้ แล้ว teacher ตอบเป็น Friday ก็คือเป็นวัน เป็นช่วงวัน ช่วงเวลาออกมา แสดงว่าการที่จะตอบเป็นช่วงวันหรือเวลา ดับเบิลยู เอช question ที่จะใช้ถามได้ควรจะเป็น when นะครับ ถ้าเกิดว่าถามด้วย how เหมือนถามหาวิธีการ how ถามถึงวิธีการอย่างข้อหนึ่งนะ ส่วน where ถ้าถามขึ้นต้นด้วย where อันนี้มักจะตอบเป็นชื่อของสถานที่ แต่คำว่า Friday ไม่ใช่ชื่อสถานที่นะครับ ส่วน why ถ้าถาม why เราต้องบอกมีเหตุผลประกอบ มันจะต้องมีคำว่า because แต่ Friday ไม่ใช่เหตุผล เพราะฉะนั้นข้อที่มีโอกาสเป็นไปได้ก็คือต้องเป็น when นะครับ เราเลือกไว้ก่อนเลยข้อที่ สี่ ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง When do we have to hand it in หมายความว่าคือกำหนดส่งวันไหนประมาณนั้นนะครับ Teacher ก็เลยตอบว่า Friday วันศุกร์นี้ เพราะฉะนั้นถ้าตอบเป็นวันเวลาอะไรแบบนี้ มันเกี่ยวข้องกับวันเวลาก็ควรจะใช้ ดับเบิลยู เอช question ก็คือคำว่า when ข้อที่ สิบเก้า Teacher กับ student เหมือนเดิม Who can answer this question? Who can answer this question? ถาม who ถามหาคนนะครับว่าใครที่สามารถตอบคำถามนี้ได้ ใครที่สามารถตอบคำถามนี้ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ได้ถามว่าถามขึ้นต้นด้วย do อะไรนี้ ถ้าเราตอบได้เราก็ตอบไปเลยครับว่า I can ฉันตอบได้ I can นะครับ ฉันตอบคำถามนี้ได้นะ แต่ถ้าจะเป็น me too ฉันเหมือนกันไม่เกี่ยวข้องนะครับ ต้องเป็นข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ สามสิบ Teacher ถามว่า Do you understand this? Do you understand this? คุณเข้าใจเรื่องนี้ไหม คุณเข้าใจในสิ่งนี้ไหม Student เลยบอกอะไรไม่รู้ข้างหน้า แล้วก็ต่อด้วยว่า Could you explain it again? Explain ก็คืออธิบาย ช่วยอธิบายอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ ได้ไหมคะ ประมาณนี้นะครับ นั่นหมายความว่านักเรียนไม่แน่ใจ ข้อที่ หนึ่ง great แสดงว่าเข้าใจเลย say great มานะครับ Really? จริงเหรอ อันนี้ข้อ สอง ไม่ใช่นะ ข้อที่ สาม I am not sure ไม่แน่ใจ ฉันไม่แน่ใจ ช่วยอธิบายอีกรอบหนึ่งได้ไหม เพราะฉะนั้นข้อที่ สาม จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ถ้า you don't know คุณไม่รู้เหรอ ประมาณนี้ ก็ข้อ สาม ถูกต้องที่สุด ต่อด้วยข้อที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ข้อที่ สามสิบเอ็ด ก็คือ ยังเป็นครูกับนักเรียนที่สนทนากันเหมือนเดิม นักเรียนคุณครูบอกว่า This book looks very interesting.
I want to read it ก็คือหนังสือเล่มนี้มันดูน่าสนใจ ถ้า interesting เติม ing ก็คือจะเป็นน่าสนใจนะครับ ถ้าเติม ed จะแปลว่ารู้สึกสนใจ สิ่งของมันรู้สึกก็คือมันน่าสนใจดี Student student เลยพูดกับ teacher ว่า if you like it ถ้าคุณชอบมัน ก็เหมือนว่าถ้าคุณครูชอบหนังสือเล่มนี้ งั้นหนูให้คุณครูยืมก็ได้ หรือผมให้ครูยืมก็ได้ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องหาข้อที่ หนึ่ง if you like it you can sell it ถ้าคุณชอบมันใช่ไหม sell ขาย คุณก็ขายมัน คุณสามารถขายมันได้นะครับ ถ้าชอบก็ขายมัน sell ขาย buy ซื้อนะครับ หรือข้อที่ สอง I can lend it to you ถ้าคุณชอบ ฉันให้คุณยืมได้ ฉันก็จะให้คุณยืม lend ยืมนะครับ ก็จะให้ยืม ให้ยืมนะ ฉันสามารถให้คุณยืมมันได้ หรือว่าให้กับคุณได้ประมาณนี้ ข้อ สาม you bought it bought คำนี้มันก็มาจากคำว่า buy นะครับ buy bought bought ก็คือซื้อ คุณซื้อมันสิ ถ้าชอบ ข้อที่ สี่ I borrow it from you ถ้าคุณชอบมันก็คือถ้าคุณครูชอบ ฉันก็จะยืมมันจากคุณ ข้อ สี่ ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ ข้อที่ถูกต้องก็คือต้องเป็นข้อที่ สอง ถ้าชอบก็จะให้ยืมนะทีนี้ไปต่อข้อที่ สามสิบสอง ข้อที่ สามสิบสอง เฮเลนกับโทมัสนะครับ เฮเลนถามว่า where is your bag where ถามที่ไหน ก็คือกระเป๋าคุณอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นเวลาเราจะตอบเราก็จะต้องบอกสถานที่ที่กระเป๋าใบนั้นอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหน มันจะมี preposition ที่บอกตำแหน่งของมันก็คืออาจจะมี in on at อะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นคำที่บอกสถานที่หรืออาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ ซึ่งมันมีแค่มันก็มีอยู่ สอง ข้อด้วยกัน ดูตัวเลือกข้อที่ หนึ่ง ก่อน is black มันสีดำ อันนี้บอกลักษณะ you're smart คุณเก่งมากเลย ไม่เกี่ยวข้องนะครับ อันนี้ก็เป็นการบอกลักษณะของบุคคล ข้อ หนึ่ง คือบอกลักษณะของกระเป๋าว่ามันสีดำ แต่ถามว่ามันอยู่ที่ไหน ตัวเลือกที่ถูกต้องคือต้องเป็นข้อ สาม it's on my desk ก็คือมันอยู่ที่โต๊ะ มันอยู่บนโต๊ะของฉัน แต่ถ้าข้อที่ สี่ you're at the back ก็คือคุณอยู่ข้างหลัง you นะครับ สรรพนาม you แต่ทีนี้ถามถึง bag เพราะฉะนั้นถ้าจะตอบก็ต้องใช้สรรพนามแทน bag ก็คือ it it's on my desk มันอยู่บนโต๊ะของฉัน ต่อด้วยข้อที่ สามสิบสาม ถ้าข้อ สามสิบสาม นะครับ Daniel กับ James Daniel ถามว่า how fast อันนี้ก็คือเร็ว ถามถึงความเร็วนะครับ how fast is this car going ก็คือรถคันนี้ใช้ความเร็วเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการที่จะบอกความเร็วของยวดยานพาหนะ มันก็ถ้าเอาง่ายๆเนาะเหมือนภาษาไทยก็จะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้ ในภาษาอังกฤษก็เช่นเดียวกัน มันก็จะเป็นแบบนี้ slash แล้วก็ hour นะครับ ซึ่งตัวเครื่องหมายนี้เขาก็จะใช้คำว่า per per ก็คือต่อ ซึ่งมันอยู่ด้วยกัน สอง ข้อ อย่างข้อที่ หนึ่ง seventy hours เจ็ดสิบ ชั่วโมง อันนี้บอกแค่จำนวนชั่วโมง แต่เขาถามความเร็ว ความเร็วมันก็ต้องบอกเป็นอย่างเช่น แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นข้อนี้ยึดมาให้ว่า เจ็ดสิบ ก็ต้องเป็น เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เผอิญข้อที่ หนึ่ง บอกแค่ว่า เจ็ดสิบ ชั่วโมงมา ไม่ใช่ความเร็ว seventy kilograms เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับ อันนี้ไม่ใช่ความเร็วแต่เป็นน้ำหนัก ข้อที่ สาม seventy baht seventy baht per kilogram ก็คือ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโล ก็คือ หนึ่ง กิโลเจ็ดสิบ บาทประมาณนั้น เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือต้องเป็นข้อที่ สี่ seventy kilometers per hour ก็คือ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อข้อที่ สามสิบสี่ ข้อที่ สามสิบสี่ ถ้าเราดูนะครับ เราจะเห็นขั้นตอนของเขา press กด and turn แล้วก็หมุน ตามขั้นตอนนี้นะครับ กดก่อนแล้วค่อยหมุน ลินลี่ถามว่า Do you know how to open the bottle? Do you know how to open the bottle? รู้วิธีการเปิดขวดน้ำนี้ไหม Grace บอกว่า Oh, it easy. มันง่ายมากเลย ดูตัวเลือกแต่ละข้อนะครับ ข้อที่ หนึ่ง You may press or turn it ใช้คำว่า or แสดงว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือ ก็อาจจะกดหรือไม่ก็หมุนมันได้เลยทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับ ตามขั้นตอนแล้วคือต้องทั้งกดกดก่อนแล้วค่อยหมุน ข้อที่ สอง press the cap and then turn it ก็คือ press แปลว่ากดมันก่อน กดจากนั้นก็หมุน ข้อที่ สอง นะครับ คือตัวเลือกที่ถูกต้อง ถ้าเป็นข้อที่ สาม turn the cap so you can press it again ก็คือหมุนก่อนแล้วค่อยกดมันอีกครั้งไม่ได้ อันนี้คือทำผิดวิธี วิธีคือต้องกดก่อนแล้วค่อยหมุนนะครับ ข้อที่ สี่ you should turn and press it one more time ก็คือคุณควรที่จะหมุนมันก่อนแล้วก็กดมันอีกรอบหนึ่งประมาณนี้ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องต้องเป็นข้อที่ สอง คือกดแล้วก็ค่อยหมุนนะครับ ตามขั้นตอนนะ press and turn ทีนี้ข้อที่ สามสิบห้า ข้อที่ สามสิบห้า after class นะครับ หลังจากเรียนเสร็จแล้ว Harry กับ George คุยกัน Harry บอกว่า I have to go now ฉันต้องไปแล้ว My mom is waiting downstairs ก็คือแม่เราอยู่ข้างล่างนะครับ ทีนี้ต่างคนก็ต่าง see you tomorrow แสดงว่ากล่าวลาเรียบร้อยอ่ากล่าวคำอำลานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาว่าข้อใดที่เป็นการกล่าวลา ซึ่งมันมีข้อเดียวคือ goodbye goodbye ลาก่อน นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการกล่าวลานะครับ ก็ตอบข้อที่ หนึ่ง ได้เลย ข้อที่ สอง not at all ก็คือไม่เป็นไร ข้อ สาม go away ไปไกลๆประมาณนี้ You're welcome ด้วยความยินดี เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการกล่าวลา say goodbye นะครับ หรืออาจจะ bye เฉยๆก็ได้ ข้อ สามสิบหก ข้อที่ สามสิบหก เขาบอกว่า Tom is a new student. He is introducing her himself to the class. ก็คือ Tom เป็นนักเรียนใหม่นะครับ แล้วก็เขากำลังแนะนำตัวตัวเขาเองในห้องเรียน Tom ก็เลยบอกว่า Hello, my name is Tom. I'm from Canada. ชื่อ Tom มาจากแคนาดานะครับ เพื่อนก็เลยบอกว่า Nice to meet you too. การที่จะตอบ nice to meet you too แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องพูด nice to meet you มาก่อน ยินดีที่ได้รู้จัก แล้วเราก็ถึงพูดว่า nice to meet you too เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อ สาม นะครับ คนที่แนะนำตัวต้อง nice to meet you ก่อน แล้วอีกฝั่งตรงข้ามถึงจะ nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน ถ้าข้อ หนึ่ง see you again แสดงว่าพูดเสร็จก็คือลาจากกันไปเลย ข้อ สอง have a nice day ถ้าประมาณว่าขอให้มี ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี ถ้าพูดแบบนี้ควรจะ say thank you นะครับ ถ้าข้อ สี่ sorry to hear that เสียใจด้วยนะที่ได้ยินเช่นนั้นประมาณนี้ก็ไม่เกี่ยวกันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น nice to meet you สามสิบเจ็ด นะครับ สี่ ข้อสุดท้าย สามสิบเจ็ด In the kitchen ในห้องครัว Mom just baked cookies. They look delicious. ก็คือ Mom กำลังอบคุกกี้อยู่ แล้ว they they ที่นี้ก็คือคุกกี้นะครับ มันดูแล้วดูน่าอร่อยอร่อยดี Son ลูกชายเลยบอกว่า the cookies smell good. กลิ่นมันหอม Mom เลยบอกว่า yes, I made them for you. Them ก็คือคุกกี้นี่แหละ ก็คือได้ก็ทำให้คุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแสดงว่าลูกจะต้องขออะไรสักอย่าง เราดูข้อที่หนึ่งนะครับ Can I have one? ขอขอหนึ่งชิ้นได้ไหม ประมาณนี้ แม่เลยบอกว่าได้ก็ทำให้ลูกอยู่แล้ว ถ้าข้อที่สอง May I help you? ขอฉันช่วยคุณได้ไหม คำตอบคือได้ ฉันทำให้คุณอยู่แล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ ตัดทิ้ง Can you have some? คุณอยากลองสักชิ้นไหม ก็คือลูกไปถามแม่ทั้งที่แม่ก็ทำอยู่ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับ ข้อที่สี่ May you help me? ลูกขอให้แม่ช่วย May you help me? แต่ตอนนี้คือแม่กำลังเป็นคนทำอยู่ แม่เป็นคนทำ เพราะฉะนั้นจะไปขอให้แม่ช่วยอีกรอบหนึ่งก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็ต้องเป็นข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือเหมือนลูกขอ ขอกินสักหนึ่งชิ้นได้ไหม พอได้กลิ่นมันแล้วมันหอมดีมันน่าจะอร่อยนะครับ ก็เลยต้องเป็น Can I have one? แบบนี้ ทีนี้ข้อที่ สามสิบแปด At the museum Edward กับ Joseph นะครับ Edward ถามว่า What do you think about this painting? What do you think about this painting? ถาม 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 you เหมือนเดิม ถาม you เพราะฉะนั้นเวลาตอบก็ควรจะเป็น I ถามว่าคิดเห็นยังไงกับภาพวาดนี้ ถาม you ตอบ I นะครับ เพราะฉะนั้นมันมี สอง ข้อที่มี I ขอตัดข้อ หนึ่ง ข้อ สี่ ทิ้งไปก่อน ถ้าข้อ สอง I don't think so ฉันไม่คิดเช่นนั้น ยังไม่ได้ถามเลยว่าเกี่ยวข้องกับอะไร ถามว่ารู้สึกยังไงนะครับ ยังไม่ได้บอกเหตุผลอะไรเลย เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็ต้องเป็นข้อที่ สาม I think it is beautiful มันสวยดี ฉันคิดว่ามันสวยดีนะแบบนี้นะครับ ถาม you มาก็ต้องตอบ I ข้อที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็ตัดทิ้งไปเลย มันก็จะเหลือตัวเลือกได้น้อยลง โอกาสถูกก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่อด้วยข้อที่ สามสิบเก้า เดี๋ยวเราดูคำถาม เดี๋ยวเราดูเนื้อเรื่องของก่อนนะครับ ดูที่บทความนี้ก่อน A boy is in front of the gate. In front of ก็คืออยู่ข้างหน้านะครับ อยู่ข้างหน้าประตู He does not understand the sign. ไม่เข้าใจสัญลักษณ์ อันนี้คือป้ายสัญลักษณ์ มันจะเกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์แล้วนะครับ ปีนี้สัญลักษณ์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ปีปีที่ผ่านมานะครับ สัญลักษณ์นี้คือ no entry. He asked the guard ก็คือถาม ถามยามคนนี้แหละ เด็กผู้ชายก็เลยเข้าไปถาม ถามอะไรไม่รู้พูดอะไรก่อนไม่รู้นะครับ แล้วก็ถามว่า what does no entry mean? No entry ก็คือนี้ครับ no แปลว่าไม่นะ entry ก็คือเข้า ก็หมายความว่าห้ามเข้าแหละครับ guard จะบอกว่า oh, it means you cannot go inside. Cannot go inside ก็คือเข้าไปข้างในไม่ได้ ความหมายก็คือห้ามเข้านั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นการที่อยู่ดีเราจะไปถามอีกคนคนหนึ่งเหมือนเราจะไปขัดจังหวะเขาเหมือนประมาณว่าถ้าภาษาไทยขอโทษนะครับ ขอโทษค่ะอะไรประมาณนี้ ขอถามหน่อยว่าป้ายนี้มันคืออะไร เราก็ต้องหาตัวเลือกนะครับว่าอะไรที่มันจะเกี่ยวข้อง อย่างข้อที่ หนึ่ง hurry up เร็วหน่อย ไม่เกี่ยวกันนะ เร็วหน่อย การที่จะไปถามเขาอยู่ดีไปบอกว่าเร็วหน่อยก็ไม่ได้ Come on เอาหน้า เอาสิอะไรประมาณนี้ก็ไม่ใช่ Thank you การที่พูดจะ say thank you ได้แสดงว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องทำอะไรให้เราก่อนนะครับ แต่นี่คือเราเดินเข้าไปถามเขา เพราะฉะนั้นคำที่สุภาพที่สุดเราต้องขอประทานโทษนะครับ Excuse me, excuse me อย่างนี้ แล้วก็ค่อยถามขอโทษนะครับ What does no entry mean? นะต้องขึ้นต้นด้วย excuse me นะครับ ขอโทษแบบนี้ และสุดท้ายข้อที่ สี่สิบ นะครับ ข้อที่ สี่สิบ ดูที่อันนี้ก่อน Manop sees his friends painting the school wall ก็คือมานพเห็นเพื่อนกำลังวาดวาดกำแพงโรงเรียนอยู่ มานพเลยเข้าไปคุยอะไรไม่รู้ ปีเตอร์เลยบอกว่า thank you ขอบคุณนะ Here's a brush อ่ะ นี่แปรง แสดงว่าปีเตอร์จะต้องเข้าไปขออ่าเข้าไปช่วยแน่ ๆ เลย มานพต้องเข้าไปช่วยปีเตอร์ก็เลยยื่นแปรงให้นะครับ แล้วก็พร้อมพูดกับว่าขอบคุณอ่ะนี่แปรงแสดงว่าเขาก็อยากจะช่วยทำด้วย เราก็ต้องหาข้อที่ หนึ่ง Can I help you? Can I help you? มีอะไรช่วยไหมมานะนะครับ มีอะไรให้ฉันช่วยคุณไหม ถ้าข้อที่ สอง Can you help me? อันนี้แสดงว่ามานพไปขอให้ปีเตอร์ช่วยนะครับ แต่ความจริงคือปีเตอร์กำลังวาดอยู่ เพราะฉะนั้นมานพจะต้องเป็นคนเข้าไปถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม ข้อ สอง ไม่ถูก ถ้าข้อที่ สาม อยู่ดีๆมานพไปถามว่า What am I doing? ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ปีเตอร์บอกว่าขอบคุณ อ่ะนี่แปลก็ก็ไม่เกี่ยวข้องกัน ข้อที่ สี่ What are you doing? คุณกำลังทำอะไร ก็ในเมื่อเห็นอยู่ว่าเพื่อนกำลังวาดรูปอยู่ แต่คำตอบปีเตอร์ตอบว่า thank you เพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวข้องกัน ข้อที่ถูกต้องคือเป็น Can I help you? มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ก็ครบทั้ง สี่สิบ ข้อแล้วนะครับ ทั้ง part หนึ่งแล้วก็ part สอง คือแบ่งแบ่งเป็น part ก่อนหน้านี้ถ้าเป็น part หนึ่งก็จะเป็นข้อหนึ่งถึงยี่สิบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ เป็นนี้เป็นปีปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ก็ก็คือสอบปีนี้แหละ แต่เป็นของปีการศึกษาที่ผ่านมา ข้อสอบของปีการศึกษาที่ผ่านมาก็ยังคงมีทั้งหมด สี่สิบ ข้อด้วยกัน เป็นข้อละ สองจุดห้า คะแนน คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย นะครับ ส่วนปีนี้ Test Blueprint ของสทศออกมาใหม่เรียบร้อย ภาษาอังกฤษลดเหลือ สามสิบสอง ข้อ แต่ว่าคะแนนก็ยังเต็ม หนึ่งร้อย เหมือนเดิม ใช้เวลายังคงเท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมตัวให้ดีๆ เตรียมตัวให้ดีนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอพวกนี้นะครับ ก็จะมีประโยชน์กับคนที่กำลังเตรียมสอบ O-NET อยู่ เดี๋ยวถ้ามีการทดสอบอะไรเพิ่มเติมก็จะได้เอามาแชร์มาให้ความรู้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอไว้เท่านี้เนาะแล้วเราเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ